ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นบนวิถีของผู้ศรัทธานะครับการเรียนรู้นั้นต้องมาก่อนการปฏิบัตินะครับและที่สำคัญก็คือต้องทำความเข้าใจรู้ถึงในรายละเอียดต่างๆขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆดังนั้นเรื่องของฮัจญ์เนี่ยพี่น้องครับเป็นเรื่องที่มีขั้นตอนในการปฏิบัติดังนั้นเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องเชิญชวนให้มีการไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีที่สิบนะครับเรียกว่าฮัจญะตุลวะดาฮัจญ์อำลาของท่านนบีเนี่ยเมื่อท่านนบีได้เสร็จสิ้นจากการทำฮัจญ์แล้วเนี่ยท่านนบีก็พูดว่าคูซูอันนีมานาซีกะกุมท่านทั้งหลายจงยึดรูปแบบในการทำฮัจญ์นะครับจากฉันอันนี้ก็คือจากฉันดังนั้นก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการทำการปฏิบัติที่มีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยพอหลังจากที่นบีได้ทำไว้เป็นแบบอย่างแล้วก็ให้ยึดในรูปแบบนี้นะเพราะว่าการทำฮัจญ์เนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามตั้งแต่มีการสร้างกาบะห์เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องศาสนาพี่น้องไม่ใช่เรื่องของการคิดเองการทำตามอำเภอใจเรื่องศาสนาคือเรื่องที่เราจะต้องกลับไปดูในตัวบทหลักฐานตามกีตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบีและความเข้าใจนี้ก็มาจากบรรดาอุลามะบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีไม่มีใครพี่น้องจะเข้าใจศาสนามากไปกว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีเพราะเป็นคนที่เรียนโดยตรงกับท่านนบีหลังจากนั้นก็มีการถ่ายทอดไปสู่รุ่นตาบีอีนตาบีอีนก็คือคนที่เรียนกับซอฮาบะห์แต่ไม่ทันเจอท่านนบีมีหลายท่านพี่น้องนะหลังจากนั้นก็เป็นรุ่นของตาบีตาบีอีนนะเรียนกับตาบีอีนอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะไล่วิชาความรู้เนี่ยพี่น้องมันก็จะมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆถ้าเป็นภาษาอาหรับพระเดชสนัดมีสายรายงานสืบเสาะไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น สิ่งที่ผมนำมาสอนทั้งหมดพี่น้องครับไม่ได้มาจากความนึกคิดของตัวเองแต่เป็นการกลับไปหาแบบอย่างของท่านนบี และแน่นอนนะครับคนที่จะให้ความกระจ่างความเข้าใจในตรงนี้ก็คือบรรดาอุลามะนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เรียนศาสนาต้องใจเย็นนะบางคนบอกอาจารย์ต้องให้ชัดเอาให้ให้เอาอะไรนะเอาให้ให้เด็ดขาดไปเลยเรื่องที่ชัดแน่นอนต้องชัดเจนอยู่แล้วแต่เรื่องไหนที่เห็นต่างก็ต้องว่ากันไปตามความเข้าใจของแต่ละทัศนะนะโดยเฉพาะเรื่องฟิกพี่น้องใครเรียนฟิกแล้วไม่เรียนคีลาฟเลยเป็นไปไม่ได้คนที่ไม่รู้จัก เรื่องคีลาฟแสดงว่ายังไม่รู้จักเรื่องฟิกจริงนะยังไม่เป็นอาเลมเรื่องฟิกนะยังไม่เป็นผู้รู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องฟิกถ้าเชี่ยวชาญเรื่องฟิกต้องรู้เรื่องคีลาฟด้วย เรื่องที่เห็นต่างกันตรงนี้ตรงนี้เป็นประเด็นที่เป็นเรียกว่ามัสอะละอิจติฮาดียะห์ประเด็นที่มีการวินิจฉัย แต่ตรงถ้าถ้าดีกว่านั้นก็รู้ด้วยว่า หลักฐานที่เขานำมาวินิจฉัยนั้นมุมของมุมของหลักฐานนั้นเป็นอย่างไร นะครับ <coughs> มันก็จะมีกอวาเอต มีทัศมีเรื่องของหลักพิจารณานัซอรีเอ่อเอ่อเรื่องของหลักพิจารณาเรื่องของกฎต่างๆ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ นี่คือรูปแบบในการเรียนศาสนา เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับนะไม่ใช่ว่ามาเรียนวันนี้ปั๊บอีกวันหนึ่งก็ รู้หมดแล้วไม่ใช่พี่น้องต้องใช้เวลาซอฮาบะห์ของท่านนบีเรียนกับท่านนบีกี่ปีอะพี่น้อง ที่มะดีนะห์นี่สิบปี นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสที่เป็นผู้ที่ที่อัลลอฮ์ให้ในเรื่องของการ อธิบายตัฟซีรเนี่ยเรียนกับนบีกี่ปีพี่น้อง แล้วก็เรียนกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีอีกเพราะ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีก็มีระดับที่ระดับอาวุโส นะที่มีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันแต่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยก็จะมีความรู้ในเรื่องของ การอธิบายอัลกุรอาน ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องมาฟังเรื่องศาสนากันเพื่อที่จะนำสู่การปฏิบัติ อย่างถูกต้องและก็ตรงตามแบบของสุนนะห์ของท่านนบี มาดู หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับหลังจากที่ไปตะวาฟอิฟาดะห์แล้วตะวาฟอิฟาดะห์ก็คือตะวาฟรุกลฮัจญ์นะขาดไม่ได้นะนี่พี่น้อง นะ เมื่อตะวาฟอิฟาดะห์แล้วเนี่ย นะ เสร็จแล้วเนี่ยนบีก็ มาดื่มน้ำซัมซัม ในท่าที่ยืน นะคือถ้า ถ้าตะวาฟอิฟาดะห์เนี่ยก็ต้องดูว่า ไอตอนที่ทำฮัจญ์เนี่ยทำแบบไหนถ้าทำแบบกูดูมเนี่ยตะวาฟกูดูมเข้ามาก็คือทำแบบอิฟรอดเนี่ยก็ต้องมีซะแอด้วย ฮัจญ์ก็จะเอ่อซะแอก็จะอยู่หลังจากตะวาฟ แต่บางคนเนี่ย อ่าถ้าถ้าขอมาที ถ้าเป็นอิฟรอดบางคนก็ไปซะแอไว้ก่อนเลยซึ่งกูดูมเนี่ยพี่น้องมัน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 เป็นเป็น เป็นในเรื่องของการเข้ามาสู่เมืองมักกะฮ์ก็มีตะวาฟกูดูม แล้วก็หลังจากนั้นก็ครองอิหรอมยาวไปใช่ไหมล่ะเรียกอิฟรอดเนี่ย แต่บางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ซะแอเพราะเนื่องจากซะแอเอาไว้หลังกูดูมแล้วซะเดซะแดซะแอฮัดไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นการทำอุมเราะห์ เนี่ยทำอุมเราะห์ ถ้าทำอุมเราะห์เนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับก็คือแบบตะมัตตัวเนี่ยก็แสดงว่าไอ้ครั้งที่ไป เข้ามักกะฮ์เนี่ยก็คือไปตะวาฟ อุมเราะห์แล้วก็ซะแออุมเราะห์แล้วก็ตะฮัลลุน ส่วนครั้งนี้ที่เข้ามามักกะฮ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากไปขว้างเสาหิน นะเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตะวาฟอิฟาดะห์คือจะตะวาฟอิฟาดะห์ตะวาฟสุนัตตะวาฟวะดะตะวาฟวิดะเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะพี่น้องวิธีการเหมือนกันหมด แต่ มันต่างกันในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติและก็หุกกลมอันนี้ตะวาฟที่สำคัญที่สุดคือตะวาฟอิฟาดะห์นี่แหละ ตะวาฟฟัดดูฮัจญ์ไม่ทำไม่ทำไม่ทำก็ไม่ซ้อเลยครับเป็นรุกล นะส่วนคนที่ทำแบบตะมัตตัวก็ไปซะแอด้วย ก่อนไปซะแอก็มีการอะไรครับ การดื่มน้ำซัมซัมซึ่งเป็นสุนนะของท่านนบีและท่านนบีจะไป ไปที่มุนตาซัมด้วยนะ ก็คือระหว่าง หินดำกับประตูนะครับแล้วก็เอาหน้าอกเนี่ยไปแตะเอาไว้แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆเอามือไปประทับแล้วก็หน้าอกเนี่ยแนบไปกับ บริเวณนั้นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ดูอามุสตายาบนะ หลังจากที่ทำการตะวาฟอิฟาดอซะแอเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะเรียกตะฮัลลุนซานีแล้วนะ ก็ท่านนบีก็ทำการ เป็นไงครับ ละหมาดโซฮดละหมาดบ่ายพอถึงเวลาละหมาดบ่ายคือฮัจญ์เนี่ยไม่ได้หยุดหยุดไม่ได้หยุดละหมาดนะยังต้องละหมาดเหมือนเดิมนะบางคนบอกอาจารย์ช่วงฮัจญ์ต้องละหมาดไหมต้องละหมาด ถือศีลอดก็ต้องละหมาดเห็นไหมเป็นอิบาดะห์ที่ซ้อนกันอยู่ ละหมาดเนี่ยทำฮัจญ์ก็ต้องละหมาดพี่น้อง ไม่ใช่บอกโอ้ทำฮัจญ์แล้วไม่ต้องละหมาดไม่ใช่ ก็ละหมาดซุฮดละหมาดบ่ายในวันนะฮ์ก็คือวันที่สิบ นะลงมาข้างล่างนะครับแล้วท่านก็รุดกลับไปที่มีนาเพื่อจะไปค้างคืนนะเห็นยัง เออกลับไปที่มีนาอีก เพื่อที่จะไปนอน นะที่มีนาเขาเรียกว่ามาบีด นอนค้างคืนที่มีนา แต่ชุดก็จะเปลี่ยนไปแล้วพี่น้องกลายเป็นชุดอิหรอมไหมเนี่ยไม่ใช่แล้วก็จะเป็นชุดเหมือนปกตินี่แหละ นะหัวกับล้านแล้วเพราะโกนไปแล้วใช่ไหม ก็นอนปกติแต่ไอ้นอนก่อนวันจะออกมาต่อออกออกมาวูกูฟนะอันนั้นยังใส่อิหรอมอยู่ยังมีข้อห้ามเรื่องของอิหรอมอยู่แต่วันนี้ที่กลับไปมาบีดนั้น ไม่มีข้อห้ามเรื่องอิหรอมแล้วเพราะเราทำการตะฮัลล้นตั้งแต่ตอนที่เราขว้างเสาหินเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดปกติละ ใส่เสื้อผ้าปกติ นะ วันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าวันกอร ตรงกับวันที่สิบเอ็ดเดือนซุลฮิจญะห์ นะก็ไปนอนคืนนั้นใช่ไหมคืนวันที่สิบพอมักริบก็เข้าสิบเอ็ดแล้ว พอเช้ามาดวงอาทิตย์คล้อย นะเมื่อดวงอาทิตย์คล้อย ในวันที่สิบเอ็ด นะ ก็คือบ่ายแล้วนะคล้อยนี่คือบ่ายแล้วนบีก็จะออกไป ขว้างเสาหิน ที่จามเราะห์ด้วยการเดินเท้า ในขั้นตอนของการขว้างเสาหินเนี่ยพี่น้องวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะขว้างครบสามต้น ส่วนวันที่สิบเนี่ยขว้างต้นเดียวเขาเรียกเสาหินหน้าเดียว อัลอากอบะห์ แต่ถ้าเป็นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะ ขว้างสามต้นเลย ต้นแรกที่ท่านจะต้องผ่านนะพี่น้องไม่ต้องกลัวนะบางคนบอกอาจารย์แล้วฉันจะรู้ไหมต้นไหนต้นหนึ่งต้นสองต้นสามเพราะมันยังไงมันเรียงมาเนี่ยมันเดินมาเนี่ย มันต้องผ่านต้นแรกก่อนไม่มีเราพี่น้องไปผ่านต้นสามก่อนแสดงว่าเราสวนเลน วันเวใช่ไหมยังไงก็ต้องผ่านต้นแรกก่อน แต่ว่าถ้าวันที่วันที่สิบเนี่ยเขาจะปิดเอาไว้เลยต้นหนึ่งต้นสองเพื่อไปต้นสุดท้าย อ่า ไปที่ต้นแรกเขาเรียกว่าอัลจัมรอตุลอูลาอูลาแปลว่าแรกนะ เอาวันหนึ่งใช่ไหมก็ต้นแรกตามชื่อนั่นแหละ อูลาก็คือต้นแรก ท่านก็เริ่มขว้างจัมรอแรกที่อยู่ข้างมัสยิดอัลเคฟ อัลคอยฟ นะ และท่านก็ขว้างหินทั้งหมดเนี่ยเจ็ด นะครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งละเม็ดนะ ทั้งหมดก็เจ็ดเม็ด อ่าเจ็ดครั้งอ่ะไม่ใช่ว่าพอกำไปอันหนึ่งเจ็ดเม็ดลงทีเดียวเลยไม่ใช่ ครั้งละเม็ดหนึ่งเจ็ดครั้ง พร้อมกับกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรทุกครั้งที่ขว้างไป เนี่ยขว้างให้ไปโดนเสาหินมันก็จะกระเด้งลงในอ่าง นะ หินเหล่านั้นเนี่ยหลังจากนั้นท่านก็เดินขว้างเหลาหินใช่ไหม หลังจากนั้นท่านก็เดิน นะค่อนไปทางข้าง นะข้างว่าที่ที่เป็นข้างๆเป็นที่ว่างอยู่ เล็กน้อยแล้วท่านก็หยุดและหันหน้าไปทางกิบละแล้วก็ยกมือเห็นไหมพี่น้องไม่ได้หันหน้าเข้าเสาเสาหินแล้วขอนะ อ่ามันก็จะเป็นทิศที่ตรงกันข้ามนั่นแหละ เขาหินก็จะอยู่เบื้องหลังหรือเบื้องเบื้องข้างส่วนกิบละก็หันไปทาง ทางไหน ทางมัสยิดฮารอมเนี่ยเพราะมัสยิดฮารอมก็มีกาบาอยู่ก็ที่กิบละ แล้วก็ทำขอดุอา ในหะดีษเนี่ยพูดถึงว่านบีเนี่ยดุอานานมากพี่น้อง นะนบีเนี่ยดุอานานมาก ในหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปที่หน้าหนึ่งเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็มีใบรายงานว่าท่านนบีเนี่ยขอดุอาเนี่ยใช้เวลาก็คือเท่ากับการอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์หนึ่งจบ อ่าเท่ากับอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์พี่น้องกี่ยุซ เราเนี่ยเคยอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ทีเดียวจบไหม ถ้าไม่เคยพี่น้องลองไปดูคลิปใน YouTube ดูนะ ซูเราะห์บะเกาะเราะห์ทั้งต้นเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชคชูเรมก็ดี เชคซูเดสก็ดีเนี่ย ต่ำๆพี่น้องชั่วโมงครึ่ง นี่เขาอ่านแบบคล่องแคล่วด้วยนะชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าอ่านแบบลากเสียงหน่อยอ่านแบบยาวหน่อยไปเรื่อยๆเนี่ย มีสองชั่วโมง เป็นต่ำๆนะบางทีสองชั่วโมงครึ่ง ถ้าอ่านแบบเร็วหน่อย นะเป็นมูร็อกตันแบบเร็วนิดนึงแบบเชคชูเรมเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงห้าสิบประมาณนี้ อันนี้ผมให้พี่น้องไปสังเกตดูว่าระยะเวลา นะแต่แน่นอนนบีอ่านระดับปานกลาง ไม่ได้อ่านเร็วแล้วก็อ่านช้าจนเกินไป นะก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่เกินสองชั่วโมงดูอาพี่น้องขอดูอาสองชั่วโมงใครเคยทำบ้างไหม อ่า บางคนบอกอาจารย์ฉันห้านาทีก็เหนื่อยแล้ว <laughs> อ้าวว่ากันไปอีดูอาเป็นอิบาดะห์นะพี่น้องนะ นั่นน่ะได้ผลบุญทั้งหมดเลย บางคนบอกอาจารย์แล้วก็เป็นชั่วโมงจะขอต้นอะไรก็ซ้ำไปก็ไม่มีปัญหาหรอกพี่น้อง มีอะไรบ้างล่ะก็ถึงบอกบางทีเนี่ยให้จดไปด้วย มีอะไรที่เราต้องการเนี่ยภาษาไทยของเรานี่แหละ จดไป นะแล้วก็ขอเป็นดูอาที่มีความประเสริฐ เสร็จแล้วเนี่ย ท่านนบีก็ไปที่ยุมจัมเราะห์แปลว่าเสาหินวุสตอวะซอตเนี่ยแปลว่ากลางพี่น้องวุสตอก็แปลว่าเสาหินที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างต้นแรกกับต้นสุดท้ายก็อยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นท่านนบีก็เดินไปขว้าง เหมือนเดิมพี่น้อง นะ เจ็ดลูกพร้อมๆกับกล่าวว่า อัลลอฮุอักบัรทุกครั้ง จากนั้นท่านก็เดินออกมาที่จัมเราะห์ มาทางด้านหน้าฝั่งซ้ายจนกระทั่งถึงบริเวณที่ว่างอยู่เล็กน้อยเนี่ยท่านก็หยุดหันหน้า แล้วก็ยกมือขอดุอายาวเช่นเดียวกันก็จะเป็นดุอาเหมือนกับต้นเป็นชั่วโมงเหมือนกัน นะ ใน หะดีษซอฮีฮ์บุคอรีและอิหม่ามอันนาซาอีเนี่ยในจำนวนสถานที่ที่มีหยุดขอดุอาในฮัจญ์เนี่ยพี่น้องมีตรงไหนบ้าง ในหนังสือซาดุลมะอาด เล่มหน้าเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย สรุปเอาไว้ว่านบีจะหยุดขอดุอาที่ไหนบ้างหนึ่งก็คือบนภูเขาซอฟา ช่วงซาแอน่ะ นะ สองก็คือบนภูเขามารวะ ก็เนี่ยซาแอนั่นแหละเพราะเราต้องเริ่มที่ซอฟาแล้วก็ไปมารวะนบีก็จะหยุดขอดุอาทั้งสองฝั่งเลย สามก็คือที่อารอฟา ใช่ไหม ที่อารอฟา นะตั้งแต่ละหมาดอัซัดเป็นต้นไปเนี่ยนบียืนยาวเลยยืนด้วยนะพี่น้องแล้วก็ยกมือขอจนกระทั่งตะวันตกดินเลย ที่มุดดาริฟะห์ก็คือมัชอารินฮารอมก็ตอนที่ไปมาบีดหลังจากออกจากมินจากอาราฟะห์แล้ว ห้าก็คือญัมเราะห์อูลาที่ผมเพิ่งสอนไปคือพอขว้างเสร็จปั๊บก็ดูอา หกก็คือญัมเราะห์วุสตอก็คือเมื่อเสร็จเมื่อกี้ขว้างเต้าต้นที่สองแล้วเนี่ยจะไปต้นที่สามก็ระหว่างนั้นก็ขอดูอานี่นบีจะหยุดขอดูอาทั้งหมดห้าหกที่ด้วยกัน นะอันนี้ที่มีแบบอย่างที่นบีหยุดเอาไว้แต่ส่วนพี่น้องบอกอาจารย์ฉันจะดูอาได้ได้มีปัญหาหรอกดูอาว่าได้อยู่เรื่อยว่าได้อยู่แล้วที่มีนาก็ขอได้ นะครับแต่เน้นหกที่นี้เพราะเป็นแบบที่นบีทำเอาไว้ นะ ส่วนขึ้นไปยาบัรรอมาไปขออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่น้องไปเอามาจากไหนนะมีไม่มีไม่มีไม่มีอะไรนะไม่มีเจาะจงเอาไว้แต่ถ้าเป็นดูอาอามทั่วไปมีปัญหาหรอก เพราะเราเป็นเราขอได้ตลอดแหละแต่ถ้ามีเจาะจงเอาไว้เลยที่นบี เน้นในการขอมากๆก็คือหก หกสถานที่ที่ได้กล่าวไว้ ต่อมาก็มาถึงญัมเราะห์ต้นสุดท้ายเรียกว่าญัมเราะห์อักอบะห์อัลอักอบะห์ นะ หลังจากที่ท่านก็เดินขว้างลูกหินที่ญัมเราะห์เนี่ยใช้คำว่าลูกหินก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มาก อัลอักอบะห์เนี่ยจากฝั่งท้องวาดีที่ราบช่องเขา ด้วยหินเจ็ดเม็ด ขว้างครั้งละเม็ด จากนั้นท่านก็เดินกลับทันทีโดยที่ไม่ได้หยุดขอดุอาแปลว่าพอขว้าง ญัมเราะห์อัลอักอบะห์แล้วเนี่ยไม่มีหยุดแล้วแสดงว่าหยุดแค่สองครั้งครั้งแรกก็คือหลังระหว่าง ขว้างเสาหินต้นแรกก็หยุดขอ พอต้นที่สองขว้างเสร็จแล้วก็หยุดขอพอต้นที่สามปั๊บไม่ขอแล้วกลับเลย นี่ซุนนะห์เป็นแบบนี้ บางคนเล่นหมดนะ จริงๆแล้วก็จากที่เราจะขอต้นที่สามเราก็ไม่ต้องขอพี่น้องเราก็เอาไปไว้ต้นที่หนึ่งต้นที่สองน่ะสิใช่ไหม เออเพราะว่าตรงนั้นนบีขอนานมากนะครับอย่างที่บอกนะเท่ากับระยะเวลาของการอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์หนึ่งครั้งเนี่ย ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ บางคนเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ครบสามคืนนะ เขาเรียกว่านะฟัดอาวัน นะออกไปก่อน เพราะบางคนก็มีธุระบางคนต้องไปดูเรื่องของการเชือดต้องเชือดอ่าเรื่องของการทำอาหารบางคนก็ว่ากันไปนบีก็ผ่อนผันแต่ถ้าเกิดท่านแต่ถามว่าท่านนบีอยู่ครบไหมครบสามคืนเลย ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย เขียนว่าผู้ได้รับการผ่อนปรนให้ค้างคืนนอกมีนา นะ เนื่องจากอับบาสบินอับดุลมุตตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮูมีหน้าที่ให้บริการน้ำดื่มแก่ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ สมัยก่อนพี่น้องเรื่องของน้ำนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ และอาหรับเนี่ยมันไม่ใช่มีน้ำเยอะ ก็ต้องแบกกันต้อง ใส่ภาชนะกัน นะเตรียมเพื่อที่จะดูแลคนที่มาประกอบพิธีฮัจญ์ไหนจะน้ำละหมาดไหนจะน้ำที่ใช้ในการเข้าของน้ำของท่าอีก แล้วก็น้ำดื่มอีก นะส่วนน้ำดื่มเนี่ยก็ต้องเตรียมเป็นพิเศษอยู่แล้ว ใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นงานที่หนักพี่น้องเพราะคนเป็นแสนน่ะ ท่านอับบาสบินอับดุล มุตตอเลบนั้นทำหน้าที่ที่มีเกียรติมากๆก็คือการบริการน้ำดื่มพี่น้องซอดาเกาะห์ที่มีผลบุญมากคือซอดาเกาะห์ด้วยกับน้ำ น้ำดื่มเนี่ยนะฮะ ผลบุญมากนะ ดังนั้นจึงได้ขออนุญาตจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อกลับไปค้างคืนที่มักกะฮ์ ท่านนบีก็อนุโลมให้ นะท่านนบีก็อนุโลมให้ เช่นที่ท่านอนุโลมให้บรรดาผู้ที่เฝ้าอูฐค้างคืนที่มีนาพร้อมๆกับอูฐของพวกเขา อ่า ขั้นตอนต่างๆที่เช่นที่มาที่ต้องเดินทางเนี่ยก็มีการให้ เจ้าหน้าที่นะถ้าพูดง่ายๆก็คือคนที่ดูแลตรงเนี้ยพิเศษเนี่ย ได้รับข้อผ่อนผันอนุโลมให้ และอนุญาตให้พวกเขาขว้าง หินวันนะในวันที่สิบเสร็จแล้วก็ให้พวกเขา ขว้าง ของสามวันที่เหลือภายในวันใดๆก็ได้ที่สะดวก แปลว่าไปทีเดียวแล้วขว้างให้ครบเลยไม่ต้องมาทีละวัน นะโดยการขว้างเสาหินทั้งหมดรวมเป็นครั้งเดียวเท่านั้นอันนี้มีเหมือนกันอันนี้ต้องคนที่อะไร คนที่ได้รับหน้าที่ที่มันไม่สามารถจะละจากหน้าที่ตัวเองไปได้เนี่ย และเมื่อไหร่ที่ละจากหน้าที่ตัวเองไปได้แล้วเกิดความเสียหายเนี่ย อันเนี้ยถือว่าศาสนาผ่อนปรนให้พี่น้องมีคนก็ถามว่า กรณีที่เป็นแพทย์เนี่ยแล้วต้องเข้าห้องผ่าตัดเวลาผ่าตัดเนี่ยพี่น้องมันนานอ่ะ มันใช้เวลาบางทีสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงบางคนผ่าตัดเนี่ยสิบชั่วโมงมีนะ เพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่เนี่ย และปรากฏว่าคนป่วยเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเวลาพี่น้องป่วยวันศุกร์พอดีเลย แล้วคนเป็นหมอเนี่ยต้องต้องผ่าและหมอก็มีคนเดียวด้วยคนอื่นผ่าไม่ได้ นะ มีคนที่เชี่ยวชาญอยู่คนเดียวแล้วเป็นมุสลิมถามว่าพอผ่าไปสองชั่วโมงเสร็จแล้วเออเดี๋ยวขอไปละหมาดวันศุกร์ก่อนกลับมาพี่น้องคนนั้นตาย เห็นยังไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกข้อผ่อนปรนนะก็ ให้นั่นแหละให้พาไปยันเสร็จนั่นแหละแล้วก็ค่อยมาละหมาดซุฮรเอา ละหมาดบ่ายไป เพราะมีหน้าที่ที่สำคัญรักษาชีวิตนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ ข้อผ่อนผันตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับคนที่ทำหน้าที่ยืน นะตอนที่อิหมัมนำละหมาดเนี่ยก็จะมีตำรวจ มายืนเฝ้าอยู่ถามว่าเขาไม่ละหมาดแต่เขาละหมาดแต่เขามาทีหลัง อ่าเดี๋ยวเขาไปละหมาดทีหลังแต่หน้าที่ของเขาคือดูแลความปลอดภัยก่อน นะบางคนบอกแล้วไม่ตะวักกันล่ะ ก็ตะวักกันเนี่ยพี่น้องแต่มันก็ต้องทำมันก็ต้องล็อกบ้านเข้าใจไหมต้องทำสบับด้วย ไม่ใช่ปล่อยอูฐแล้วก็ไม่ผูกก็บอกตะวักกันก็ไม่ใช่นะ ก็เข้ามาสู่วันที่สิบสองแล้ว วันที่สิบสองเขาเรียกวันนะฟัดอาวัน นะ วันที่สิบสองเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย แล้วก็วันที่สิบสาม ก็นะฟัดซานีเนี่ยครบสามคืนก็จบ ท่านนบีไม่ได้ออกจากมีนาในนะฟัดอาวัน คือออกได้นะ สิบสองเนี่ยออกได้คืนที่สิบสามไม่ต้องนอนได้แต่ต้องไม่กลับมาเลย คือต้องออกก่อนมักริบตะวาฟวิดาแล้วไปเลย เออ แต่ถ้าต้องถ้ากลับมาทอตะวันตกดินแล้วต้องกลับมานอน เนี่ย ท่านนบีเนี่ยไม่ได้ออกจากที่มีนาในนฟัดอาวันแต่ท่านได้ประวิงเวลาในการออกจนกระทั่งขว้างเสาหินครบวันตัชรีกเลยก็คือสามวัน ที่เขาไม่ได้กล่าววันที่สองวันที่สามเนี่ยก็ภารกิจเดิมนั่นแหละพี่น้องก็เหมือนกับวันวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละสิบสองก็ทำเหมือนสิบเอ็ด สิบสามก็เหมือนกัน นะ เริ่มตั้งแต่ยามุนกอรยามุนนฟัด อาวัลยา อันนฟัดซานีท่าน ย้ายจากมีนา นะ ใน วันที่สิบสาม ใช่ไหม ในวันที่สิบสามหลังจากละหมาด ซุฮร นะพอละหมาดซุฮรเสร็จแล้วก็ไปขว้าง นะขว้างหินก็ไปเลย มุ่ง ไปยังสถานที่ที่เรียกว่าอัล มุฮัสซอบ ชื่อว่ามุฮัสซอบหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัล อับตอ สถานีนะมีชื่อเรียกสองชื่อชื่อแรกว่าอัลมุฮัสซอบอันที่สองก็ชื่อว่าอัลอับตอ ท่านก็ละหมาดซุฮรอาซัร มักริบอิชาที่นั่น นะ ออกมาแล้วออกมาจากมีนาแล้ว นะแสดงว่า ยังไม่ได้ละหมาดแต่ออกมาเวลาซุฮรออกมานะเวลาซุฮรมาขว้างเสาหินพอไปถึงอัลมุฮัสซอบก็ละหมาดซุฮีซุรีกับอาซัด มักริบอิชาที่นั่น แล้วท่านก็นอนหลับอีกหนึ่งตื่นด้วย นะ ที่ไหนอะที่มุฮัสซอบ จากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ก็กล่าวว่าการหยุดที่อัลมุฮัสซอบนั้นไม่ใช่สุนัตหรือพิธีหนึ่งของฮัจญ์อันนี้ไม่เกี่ยว นะแปลว่าเสร็จแล้วหลังจากอะไร หลังจากที่นบีออกมาจากมีนาเนี่ยจบแล้วไอ้ที่มามุฮัสซอบเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยว นะไม่จะเป็นขั้นตอนของการทำฮัจญ์ แต่มันเป็นเรื่องของการพักเหนื่อยปกติของคนที่ เวลาเดินทางเหมือนกับเรานี่แหละเวลาไปมะดีนะห์เนี่ย นั่งรถจากมะดีนะห์ไปมักกะฮ์ถามว่าขับรวดเดียวป่ะเปล่าแล้วก็ไปหยุด เดี๋ยวก็ไปพักไอ้ตรงมะฮัตตอเป็นปั๊มน้ำมันมีที่เข้าห้องน้ำแวะละหมาด อันนี้ถามว่าเป็นขั้นตอนการทำอุมเราะห์ไหมไม่ใช่ แต่ถ้าพักที่อะไร รุ่นหุไลฟ้าอันนั้นใช่เพราะไปเนียดตรงนั้นเป็นมีกอดแต่ถามว่าว่าพอพอพอขับไปได้สักครึ่งทางแล้วอัลลอฮ์บางคนก็ปวดห้องนงปวดห้องน้ำจอด ที่มะฮัตตอ อ่าเขาเขียนมะฮัตตอเบนซีนเนี่ยก็คือสถานีน้ำมันนั่นแหละ เสร็จแล้วในสถานีน้ำมันก็มีร้านอาหารมีอะไรบางคนก็บอกอาจารย์ตรงเนี้ยเป็นสถานที่พิเศษใช่ไหมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการทำอุมเราะห์เปล่าไม่ใช่พี่น้องเขาพักปกติ นะบางคนไปถึงเห็นอะไรนะที่เติมน้ำมันโอ้โหเนี่ยใช่ทุยดูอามุสยับเปล่าไม่ใช่พี่น้องเขาเติมน้ำมันไม่มีอะไร นะก็เหมือนกันในแหละที่วันนบีพักที่มุฮัสซอบก็เป็นสถานที่นบีพักปกติของคนเดินทาง นะไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการทำฮัจญ์แต่ประการใด เห็นยัง เนี่ยบางอย่างก็ต้องพึ่งอุลามะในการอธิบาย อันนี้ผมอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ยพี่น้องชัดเจนเนาะ พี่น้องไปทำอุมเราะห์เนี่ยพี่น้องไปพักที่มะฮัตตอไม่ใช่ขั้นตอนเนี่ยมะฮัตตอแปลว่าสถานีหยุดพัก อุมเราะห์ของอาอิชะห์ที่ตันนาอีมเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อุลามะเนี่ยเห็น เห็นต่างกันอยู่ว่า ในกรณีที่ไปทำอุมเราะห์เนี่ย หรือไปทำฮัจญ์เสร็จจากฮัจญ์แล้วยังอยู่ ยังอยู่ที่นั่นอยู่มักกะฮ์อยู่เนี่ย หรือไปทำอุมเราะห์นี่แหละทำครั้งแรกมีปัญหาบางคนบอกอาจารย์ฉันจะทำอุมเราะห์สามครั้ง ไม่ใช่ทำอุมเราะห์แทนคนอื่นนะอุมเราะห์ของตัวเองนั่นแหละ สามครั้งสี่ครั้งบางคนวันเดียวทำอุมเราะห์สองรอบ ทำได้ไหม ในมุมของอาลุลหะดีษเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ปรากฏว่าท่านนบีนั้นเวลาเดินทางมาหนึ่งครั้งจะทำมากกว่าหนึ่งครั้งแปลว่านบีเดินทางมาครั้งหนึ่งก็ทำอุมเราะห์ครั้งเดียวนั่นแหละ แต่ฝ่ายของสายฟิกเขาก็บอกว่า ไม่ปัญหานี่ทำได้ เพราะอุมเราะห์ไม่ได้ถูกจำกัด นะไม่ได้ถูกจำกัดในเงื่อนไขของเวลาไม่เหมือนฮัจญ์ฮัจญ์นี่ต้องทำตรงเวลาแต่อุมเราะห์เนี่ยได้เรื่อยๆแล้วก็อ้างหลักฐานจาก ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาที่ท่านหญิงนั้นขออนุญาต กลับไปหลังจากออกมาที่ตันนาอีมแล้ว แต่นบีหยุดพักที่นั่นก็ขออนุญาตนบีกลับไปทำอุมเราะห์อีกเพราะมันออกมาจากเขตมักกะฮ์แล้วใช่ไหมตันนาอีมเนี่ย เสร็จแล้วก็เข้าไปเนียดของอิหรอมเข้าไปตะวาฟซะแอ นะตะฮัลล้นก็จบได้อุมเราะห์กลับมาอีกหนึ่งครั้ง นะเพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านนะยังอยู่ยังยังระหว่างกลับ นั้นตันนาอีมก็จะมีคนที่ นั่งรถเมล์ออกมาแล้วก็มาทำอุมเราะห์ ตลอดนั่นแหละ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดอะไรพี่น้อง เป็นความเข้าใจเรื่องหลักฐานที่ไม่ตรงกันถ้าถามว่าฉันสำหรับฉันล่ะฉันเน้นตะวาฟ ทำทีเดียวนั่นแหละแล้วก็เน้นตะวาฟเอา นะแต่บางคนบอกอาจารย์ฉันจะทำมากกว่านั้นไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าหลักฐานตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะก็ว่ากันไปยึดตรงไหนก็ว่ากันไปเพราะทั้งคู่ก็มีหลักฐานแต่อันไหนจะตรงมากกว่า อันนี้ก็ต้องวัลลอฮุอาลัมนะครับส่วนนักวิชาการก็ทำหน้าที่ นะ แล้วก็ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์วันนี้พี่น้องเดี๋ยวเราคราวหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้ให้ละเอียดกว่านี้อีกนะ นะเพราะว่าผมก็มีโอกาสนำไปอุมทำอุมเราะห์หลายครั้งเนี่ย บางทีก็ต้องอธิบายให้ฟังเหมือนกันนะครับ อ่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์